ด้วยความฝัน บวกกับหัวใจของเราที่ซื่อตรง ได้ทุ่มกายใจแน่วแน่นับร้อยปี สู่ความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่ ให้เราเท่านั้นเป็นผู้เดินนำบนหนทางสดใส พรุ่งนี้คือวันของคนรุ่นใหม่ จับมือกันไปสู่ฝัน จะเป็นใบไม้ใบหนึ่งที่แข็งแรง จะรวมกันเป็นพันเป็นหมื่นล้านใบ จะรวมกันเป็นต้นโพต้นใหญ่ กิ่งก้านนั้นกว้างไกลไปแสนนานพลังใบไม้รวมตัวในหัวใจ ต้องการเหน็ดเหนื่อยเพียงใดขอเพียงไม่หวั่น ขอให้มีเราขอให้มีกันตลอดไป
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่
อยู่บนรถแล้วนะคะแล้วก็เราจะไปลุ้นฟังผลกันที่
แล้วก็ เอส ซี บี ครับ ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาใหญ่ครับ
ว่าวันนี้นะคะ เราจะเข้ารอบ ยี่สิบ ทีม
หรือเปล่า
สุดท้ายหรือไม่
ใช่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็กระเป๋าเสื้อผ้าก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับ สามวัน เอาไอ้ <laughs> อย่าสิ แต่ว่าเราคงจะไม่เอากระเป๋าลงไป
เราจะต้องรอลุ้นผลก่อน
เราจะลุ้นกันก่อน ถ้าผลได้ไปต่อนะคะ เราก็จะไปเก็บตัวกันที่
เอ่อ
ที่ไหนอ่ะ
ศูนย์อบรมของธนาคารไทยพาณิชย์ครับที่
ชลบุรี ถึงสามวัน สี่วัน สี่ สี่วันสามคืนนะคะ
ใช่
อ่า ก็เรียกว่า
หาดหาดตะวันรอนครับที่ชลบุรี
ใช่ เราจะได้ไปต่อหรือไม่วันนี้ก็จะมาลุ้นกัน เดี๋ยวได้รู้ผลยังไงแล้วจะมาบอกต่อนะจ๊ะ
ใช่ โครงการ เอส ซี บี Challenge ครับก้าวใหม่ไปรอ
ช่วยกันเป็น ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
จะเป็นใบไม้ใบหนึ่งที่แข็ง
อ่าวันนี้ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วครับ ได้แจ้งแล้วครับว่า ยี่สิบ โรงงานใครที่จะผ่านเข้ารอบนะครับ ทีมไหนประกาศชื่อลุกขึ้น แล้วก็ ก้าวออกไป รับของด้านหน้านะครับอ่ะลงไปรับกระเป๋าที่ด้านหน้าตึกดับเบิลยู
เฮ้ยไม่เอาข้าวไปด้วยเหรอ
บี นะครับ
โอ๊ยกินบนรถไหม
พร้อมหรือยังครับ
จะหิวติดไว้ก่อน
พร้อมแล้วนะครับ
เก็บไว้
ในกระเป๋าเดี๋ยวเพื่อหิว
ยี่สิบ โครงงานที่เข้า
ไม่เอากินขนมปัง
สู่รอบคัดเลือกอ่าสู่เข้ารอบ การแข่งขันรอบที่สามนะครับลำดับที่หนึ่งครับ จากสถาบัน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับชื่อโครงงานครูช่างหัวใจหล่อต่อยอดอาชีพซาเล้ง
เดินนำ บนหนทางสดใส พรุ่งนี้คือวันของคนรุ่นใหม่ จับมือกันไปสู่ฝัน จะเป็นใบไม้ใบหนึ่งที่แข็งแรงจะรวมกันเป็นพันเป็นหมื่นล้านใบ จะรวมกันเป็นต้นโพต้นใหญ่ กิ่งก้านนั้นกว้างไกลไปแสนนานพลังใบไม้รวมตัวด้วยหัวใจ จะพาเราไปได้ดังต้องการเหน็ดเหนื่อยเพียงใดขอเพียงไม่หวั่น
ลำดับต่อไปนะครับลำดับที่สอง
ขอให้มีเราขอให้มีกันตลอดไป
เอาละครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็
ถึงแล้วศูนย์ฝึกอบรมนะคะของธนาคารไทยพาณิชย์
มาถึงนี่ครับ ศูนย์ฝึกอบรมธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ หาดตะวันร้อน
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ที่ใกล้ๆกับสวนนงนุชพัทยานี่เอง
อืม
ตอนนี้เวลา
ตอนนี้ประมาณเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีนะคะ พร้อมกับเพื่อนๆอีก
ยี่สิบทีม
ยี่สิบทีม เออสิบเก้า ทีมสี่รวมเราด้วยก็เป็น ยี่สิบ ทีมนะคะ ด้วยรถของทวัฒน์
ใช่
เขาธนัทวิทย์ทราเวล
ครับผม แล้วก็ข้างหลังก็เป็นบรรยากาศนะครับ โอเค เดี๋ยวคืนนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวกลับมารายงานต่อ
เค
บ๊ายบาย
ต้องการเหน็ดเหนื่อยเพียงใดขอเพียงไม่หวั่น ขอให้มีเราขอให้มีกันตลอดไป